สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับความหมายของลิมิตของฟังก์ชันนะแล้วก็เรียนละเอียดว่าบทนิยามลิมิตของฟังก์ชันนั้นนะนะควรจะกำหนดบทนิยามยังไง ให้นะเงื่อนไขตอนนี้นะโดเมนฟังก์ชัน f เป็นสับเซตจำนวนจริง f เป็นฟังก์ชันจากโดเมน f ไปยัง R A L เป็นจำนวนจริงเราจะพูดถึงบทนิยามของลิมิตตรงนี้ก็เลยต้องพูดละเอียดเห็นไหมพูดเงื่อนไขครบเลยเนี่ยโดเมนเป็นสับเซตจำนวนจริง ฟังก์ชัน f จากโดเมน f มายังจำนวนจริง R A L เป็นจำนวนจริง คำว่าลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเป็น L หมายถึง สังเกตดูนะนี่เอามาให้ ห้า ข้อความเลย ดูว่าแต่ละคนคุ้นเคยยังไงนะบางคนก็พูดสั้นๆนะ f มีค่าเข้าใกล้ L เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ a นะบางคนก็พูดละเอียดนิดหนึ่งนะค่าของ f(x) เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ a มีค่าเข้าใกล้ L ข้อสองข้อสามเนี่ยนะเป็นภาษาไทยนะความหมายก็เหมือนกันแหละ ค่าของ f(x) มีค่าเข้าใกล้ L เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ a เห็นไหมนี่คือภาษาที่คุ้นเคยกันอ่ะอีกสักอันอันที่สี่ถ้า x มีค่าเข้าใกล้ a แล้ว f(x) มีค่าเข้าใกล้ L ก็ลองนึกดูนะแต่ละคนคุ้นเคยกับภาษายังไงนะครูผู้สอนพูดยังไงให้เราฟังเกี่ยวกับลิมิตของฟังก์ชัน อันนี้ก็นะลองดูตำราต่างประเทศบางเล่มก็พูดแค่นี้ลิมิต f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ a เท่ากับ L เนี่ยหมายถึงเมื่อ x เข้าใกล้ a โดยที่ไม่จำเป็นนะว่า x ต้องเท่ากับ a f(x) เข้าใกล้ L อันนี้ก็เป็นภาษาที่นะใช้การคนคุ้นเคยแหละนะลิมิตของฟังก์ชันนะแต่เรามาดูคำพูดให้ละเอียดกันทีละคำทีละคำ f(x) มีค่าเข้าใกล้ L เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ a ก็แปลว่า f(x) กับ L ต่างกันน้อยมาก ต่างกันน้อยมาก เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ a ต่อไปเราก็จะอธิบายคำว่า f(x) กับ L มีค่าต่างกันน้อยมากก็คือ absolute ของมันเนี่ยลบ absolute f(x) ลบ L ต้องน้อยกว่าจำนวนจริง k ทุกค่า k ไม่ว่า k จะเป็น หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือ สิบกำลังลบ สองพันยี่สิบ ก็ต้องได้ว่า absolute f(x) ลบ L น้อยกว่า k อันนี้คือเน้นคำว่าเข้าใกล้ชิดกันมาก f(x) กับ L แตกต่างกันไม่เกิน สิบกำลังลบ ส องพันยี่สิบ k เล็กกว่านี้มันก็ยังไม่แตกต่างกัน แต่ว่าคำว่าไม่แตกต่างกันนั่นหมายถึงเมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ a เพราะฉะนั้นตำราส่วนใหญ่ก็เลยจะพูดว่าทุกจำนวนจริงบวก epsilon มากกว่าศูนย์เขานิยมใช้ตัว epsilon นะไม่นิยมใช้ตัว k นะบทนิยามทั่วไปนิยมใช้ epsilon ทุกจำนวนจริง epsilon มากกว่าศูนย์ fx ต้องเข้าใกล้ L นะก็หมายถึงว่าเมื่อ x เข้าใกล้ a แล้ว absolute fx ลบ L มีค่าน้อยกว่า epsilon เพราะฉะนั้นตรงนี้เน้นการเข้าใกล้นะเน้นการเข้าใกล้ว่า fx มีค่าเข้าใกล้ L ต่อไปเราจะมาดูความหมายของคำว่า x มีค่าเข้าใกล้ a นะควรจะพูดยังไง ทุกค่า epsilon มากกว่าศูนย์นะนี่คือจำนวนจริงบวกใดๆละเล็กเท่าไหร่ก็ได้นะกำลังลบร้อยสิบกำลังลบ สองพัน แล้วนะเมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ a แล้ว absolute fx ลบ l ต้องน้อยกว่า epsilon คำพูดนี้แหละนะ x มีค่าใกล้ a นะ x มีค่าเข้าใกล้ a แปลว่าต้องมีนะเราสนใจกรณีที่ต้องมี x เข้าใกล้ a ไม่ใช่โดเมนฟังก์ชัน f มีสมาชิกตัวเดียว ต้องมี x ที่เข้าใกล้ a และ x ตัวนั้นต้องอยู่ในโดเมนของฟังก์ชัน f ด้วยงั้นตัดปัญหาว่าโดเมนฟังก์ชันมีจุดจุดเดียวเราคงไม่เรียนกันเกี่ยวกับลิมิตนะ x เข้าใกล้ a และ x จะต้องอยู่ในโดเมนฟังก์ชันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายก็คือบริเวณเล็กๆรอบจุด A intersect กับโดเมน f ต้องมีสมาชิก บริเวณเล็กๆรอบจุด A intersect กับโดเมนฟังก์ชันต้องมีสมาชิก แต่นี้คำว่าบริเวณเล็กๆรอบจุด A นั่นน่ะนะภาษาคณิตศาสตร์เขาก็จะนิยมแทนคำว่าช่วง A ถอยหลังนิดนึง A เดินหน้านิดนึงนะช่วงเปิด A ลบเดลต้าถึง A บวกเดลต้าคำว่า x เข้าใกล้ A นั้นตำราทุกเล่มเลยไปดูได้บอกไม่จำเป็นหรอกที่ x จะต้องเป็น A x เข้าใกล้ A x ตัวนั้นไม่จำเป็นต้องเท่ากับ A ก็แปลว่าเราสนใจบริเวณเล็กๆรอบจุด A ไม่รวมจุด A ก็หมายถึงนะช่วงเปิดตัวเนี้ยลบสมาชิกทิ้งไปตัวหนึ่ง อันนี้คือบริเวณเล็กๆรอบจุด A นะแต่ไม่รวม A เห็นไหมเนี่ยคำว่า x เข้าใกล้ A จากคำพูดเนี่ยนะขยายความมาถึงนี่มีบริเวณเล็กๆรอบจุด A นะไม่รวม A นะแล้วก็เซตนี้เนี่ย intersect กับโดเมน F ต้องมีสมาชิกต้องมี x ที่เข้าใกล้ A ต้องต้องมีนะหรือจะพูดให้ชัดก็คือเราสนใจกรณีที่ต้องมี x เข้าใกล้ A ทุกค่า epsilon มากกว่าศูนย์นะมีบริเวณเล็กๆรอบจุด A intersect กับโดเมนของ F ที่ทำให้ absolute fx ลบ L น้อยกว่า epsilon เขียนอีกแบบหนึ่งก็ทุกค่า epsilon มากกว่าศูนย์นะมีเดลต้ามากกว่าศูนย์ที่ทำให้นะตัวนี้คือบริเวณเล็กๆรอบจุด A ไม่รวม A นะ intersect กับโดเมนของ F นะก็หมายถึงว่านี่คือคำว่า x เข้าใกล้ A นะแล้วก็ x อยู่ในโดเมนของ f ด้วย ถ้า x เข้าใกล้ a แล้ว absolute fx ลบ l น้อยกว่า epsilon นะนี่ก็เป็นการพูดภาษาสัญลักษณ์ให้รัดกุมขึ้น แต่นี้นะในเรื่องของลิมิตนั้นนะนะจะมีคำว่า x เข้าใกล้ a ความหมายให้ชัดก็คือสนใจกรณีที่ต้องมี x เข้าใกล้ a เราคงไม่สนใจกรณีที่โดเมนฟังก์ชัน f มีสมาชิกตัวเดียวอะนะต้องมีสมาชิกเยอะนะรอบๆ a ก็ต้องมีสมาชิกด้วยจะได้มีความหมายของคำว่า x เข้าใกล้ a ก็แปลว่าเราสนใจกรณีที่บริเวณเล็กๆรอบจุด A ไม่รวม A intersect กับโดเมน F มีสมาชิก ตอนนี้ทำยังไงนะถึงจะมั่นใจได้ว่าบริเวณเล็กๆรอบจุด A ไม่รวม A นะ intersect กับโดเมน F มีสมาชิกทุกค่าเดลต้ามากกว่าศูนย์นักคณิตศาสตร์เขาก็เลยกำหนดความหมายหรือกำหนดบทนิยามของคำว่าจุดลิมิตนะตำราเรียกจุดเกาะกลุ่ม limit point นะ accumulation point เนี่ย อ่านหนังสือตำราภาษาไทยภาษาอังกฤษเจอคำนี้นะก็แปลว่าจุดแบบเดียวก็ได้นะจุดลิมิตอ่ะมาดูบทนิยามของคำว่าจุดลิมิตกันให้ S เป็นสับเซตของเซตจำนวนจริงนะ A เป็นจำนวนจริงนะเวลาเป็นบทนิยามต้องพูดละเอียดมากนะ A เป็น accumulation point หรือ limit point หรือจุดลิมิตหรือจุดเกาะกลุ่มของเซต S นะก็หมายถึงว่าทุกค่าเบต้ามากกว่าศูนย์เนี่ยบริเวณเล็กๆรอบจุด A ไม่รวม A intersect S ต้องมีสมาชิก อันนี้ก็ A ก็จะเป็นจุดลิมิตของเซต S อันนี้ก็เป็นการยืนยันว่านะถ้า A เป็นจุดลิมิตแล้วเนี่ยนะบริเวณเล็กๆรอบจุด A ไม่รวม A ทุกกรณีเลยนะ ทุกกรณีของเบต้าเลย ต้องมีสมาชิกใน S อ่ะมาดูความหมายของจุดลิมิตนะหรือ accumulation point อีกนิดหนึ่ง อันที่ หนึ่ง จุดลิมิตของ S นะหรือ accumulation point ของ S ก็คือจุดที่มีจุดอื่นใน S อยู่ใกล้ๆในพูดเป็นภาษาบรรยายนะจุดอื่นที่อยู่ใกล้ๆ A นะต้องอยู่ใน S ด้วยนะคำว่าใกล้ๆจะด้านซ้ายด้านมากกว่าหรือด้านน้อยกว่าก็ได้นะหรือด้านเดียวก็ได้ หนึ่งจุดห้า อยู่กลางช่วงนี้รอบๆ หนึ่งจุดห้า นะ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง หนึ่งจุดห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรก็ตาม บริเวณเล็กๆ รอบอันเนี้ย intersect หนึ่ง สอง ก็มีสมาชิก ก็แปล หนึ่งจุดห้า เป็นจุดลิมิตของช่วงเปิด หนึ่ง สอง ด้วย หนึ่ง ก็เป็นนะเพราะว่าบริเวณเล็กๆ รอบ A ไม่รวม A นั่นนะมันคือหนึ่งกว่าๆพอหนึ่งกว่าๆมันก็ล้ำมาในช่วงนี้นะก็แปลว่า หนึ่ง เป็นจุดลิมิตนะหรือ accumulation point ของช่วงเปิด หนึ่ง สอง ด้วยนะหมายเหตุอันที่สอง x เป็นจุดลิมิตหรือ accumulation point ของ S x ไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกของ S ก็ได้นะอันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะ หนึ่ง เป็นจุดลิมิตแต่ไม่อยู่ในนี้ สอง องจุดหนึ่ง ช่วงปิด หนึ่ง สอง ทุกจุดใน A เนี่ยเป็นจุดลิมิตหรือ accumulation point ของ A สองจุดสอง นี่กรณีตัวอย่างนะช่วงเปิด หนึ่ง สอง จุดทุกจุดใน B เนี่ยเป็นจุดลิมิตหรือ accumulation point เนี่ยเรียกคุ้นเคยอีกอันก็ได้จุดเกาะกลุ่ม หนึ่ง สอง เนี่ยเป็นจุดลิมิต หนึ่ง สอง ไม่อยู่ใน B เพราะคำว่าจุดลิมิตก็เป็นการยืนยันว่าบริเวณเล็กๆรอบ A มีสมาชิกนะ intersection กับโดเมนฟังก์ชัน f แล้วมีสมาชิกนะในหน้านี้บอกช่วงเปิด หนึ่ง สอง หนึ่ง ไม่อยู่ใน B ก็ตาม แต่ หนึ่ง ก็เป็นจุดลิมิตของเซตนี้ได้นะอันนี้ก็ให้ความหมายของจุดลิมิตพอสมควรแล้วนะไปดูบทนิยามของลิมิตของฟังก์ชันต่อ บทนิยามลิมิตของฟังก์ชันนะเห็นไหมพอเป็นบทนิยามเนี่ยพูดเป็นข้อๆให้เห็นชัดเจนว่าเราต้องนึกถึงอะไรบ้าง ไม่พูดสั้นๆว่า f เข้าใกล้ L เมื่อ x เข้าใกล้ A อ่ะนะพอเรียนสูงขึ้นแล้วไม่รู้เรื่องนะ f เข้าใกล้ L เมื่อ x เข้าใกล้ A นะอ่ะมาพูดให้ชัดโดเมน f ต้องเป็นสับเซตของจำนวนจริง f เป็นฟังก์ชันค่าจริงจากโดเมน f ไปยัง R A และ L เป็นจำนวนจริง เน้นตรงนี้นิดหนึ่งนะ ตอนนี้เรายังไม่สนใจกรณีลิมิตเป็นอนันต์ไม่เอานะ เอา A เป็นจำนวนจริง L เป็นจำนวนจริงเนี่ยอันที่สี่นั่นน่ะนะตำราส่วนใหญ่ถ้าพูดคร่าวๆเขาจะไม่เน้นข้อสี่ แต่ตำราที่เนี่ยเน้นการพิสูจน์จะพูดชัดเลยว่า A เป็น accumulation point ของโดเมน F A เป็นจุดลิมิตของโดเมน F A เป็นจุดเกาะกลุ่มของโดเมน F ต้องพูดชัดขนาดนี้ ความหมายก็คือบริเวณเล็กๆ รอบ A ลบทิ้ง A ไปหนึ่งจุด intersect กับโดเมน F ต้องมีสมาชิก จะได้มีความหมายว่ามี x เข้าใกล้ A ถ้าเกิดตัวนี้เป็นเซตว่างไว้ก็หายหมดเลย ไม่มีคำว่า x เข้าใกล้ A ละลิมิต fx เมื่อ x เข้าใกล้ A มีค่าเป็น L เนี่ยทุกค่า epsilon มากกว่าศูนย์เนี่ยพูดให้ยาวขึ้นนิดนึงก็ทุกจำนวนจริงบวก epsilon มากกว่าศูนย์จะมีจำนวนจริงบวกเดลต้ามากกว่าศูนย์ที่ทำให้บริเวณเล็กๆ รอบจุด A ไม่เอาตัว A intersect domain F ถ้า x อยู่ในช่วงนี้ intersect กับ domain F แล้วเนี่ย absolute fx ลบ L น้อย epsilon ตัวนี้เป็นตัวยืนยันว่า f เข้าใกล้ L fx เข้าใกล้ L เนี่ยตัวนี้เป็นการพูดแทนความหมายว่า x เข้าใกล้ A x นั้นต้องอยู่ในโดเมนฟังก์ชันด้วย ต่อไปเขาอาจจะพูดในความหมายของสีเหลืองความหมายเหมือนกันเลย ทุกค่าจำนวนจริงบวก epsilon มากกว่าศูนย์จะมีจำนวนจริงบวกเดลต้ามากกว่าศูนย์ที่ทำให้เนี่ย x อยู่ในช่วงนี้ก็หมายถึง x กับ a ห่างกันไม่เกินเดลต้าเห็นไหม absolute x ลบ a น้อยกว่าเดลต้าลบ a ทิ้งไปก็เลยเน้นว่าด้านนี้มากกว่าศูนย์อันนี้ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่เทียบเท่ากับข้อความตัวนี้นะต้องมีตัวนี้นะ และต้องมีตัวนี้ด้วยตำราบางเล่มเนี่ยนะอาจจะบอกรู้กันตกลงกันนอกบทนิยามนะแต่แท้จริงต้องมีตัวนี้ด้วย x นั้นต้องอยู่ในโดเมน f ด้วย นะอันหลังเหมือนกันตำราบางเล่มนะอาจจะพูดในความหมายนี้นะทุกค่าจำนวนจริงบวก epsilon มากกว่าศูนย์จะมีจำนวนจริงบวกเดลต้ามากกว่าศูนย์นะแต่ในการพิสูจน์นั้นนะบางครั้งเขาบอกว่าเดลต้าเราสามารถเลือกได้อิสระหรือเลือกได้ในเทอมของ epsilon ก็ได้ อาจจะเขียนในความหมายนี้ถ้า x เข้าใกล้ a โดยที่ x ไม่จำเป็นต้องเท่ากับ a และ x อยู่ในโดเมน f เนี่ยคือคำพูดเนี่ย จะพูดแบบที่วงอยู่ขณะนี้ก็ได้ จะพูดรัดกุมอย่างนี้ก็ได้ ถ้า absolute x ลบ a เนี่ยน้อยกว่า delta และ x อยู่ในโดเมน f แล้ว absolute fx ลบ l น้อยกว่า epsilon เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ลองนึกดูนะว่าที่เราเรียนมาเกี่ยวกับลิมิตนะเราใช้บทนิยามแบบไหนนะหรือจะใช้สั้นสุด f เข้าใกล้ l เมื่อ x เข้าใกล้ a นะแต่ก็ไม่แนะนำนะเรียนสูงขึ้นจำเป็นต้องใช้บทนิยามให้รัดกุมขนาดนี้ แล้วข้อสี่เนี่ยนะเป็นการเน้นว่ามี x เข้าใกล้ a จริงนะไม่ใช่พูดลอยๆว่าโดเมน f มีสมาชิกตัวเดียว แล้วยังจะมาพูดกันเรื่องกับลิมิตอีก หรือโดเมน f มีสมาชิกแค่ สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม แล้วยังจะมาพูดเกี่ยวกับลิมิตฟังก์ชันอีกไม่เอา a ต้องเป็นจุดลิมิตของโดเมน f ตัวอย่างที่ หนึ่ง การหาลิมิตโดยบทนิยามนะสำหรับคนที่เคยเรียนลิมิตมาแล้วเนี่ยนะคิดในใจก็ตอบไปเถอะลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ หนึ่ง ของ สอง เอ็กซ์ ลบ หนึ่ง มีค่าเป็นหนึ่งนะแต่ถ้ามาพิสูจน์กันก็บอกเริ่มต้นมีฟังก์ชัน f(x เท่ากับสองลบหนึ่งให้จำนวนจริงบวก epsilon มากกว่าศูนย์นะเลือกละเลือกเดลต้าเป็น epsilon ส่วน สอง ในคลิปนี้นะเน้นพิสูจน์ลิมิตโดยบทนิยามนะไม่เน้นเทคนิคการเลือกเดลต้านะถ้าอยากดูเทคนิคการเลือกเดลต้านะให้ไปดูในนะคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ สี่สิบ กับ สี่สิบเอ็ด หรือไม่ก็ไปย้อนดูคลิปตอนต้นนะสอนเรื่องการพิสูจน์ลิมิตเทคนิคการเลือกเดลต้าในเทอมของ epsilon เลือกละนะมีเดลต้ามากกว่าศูนย์ละให้ x อยู่ในบริเวณเล็กๆรอบเลขหนึ่งไม่รวมหนึ่งอันนี้ก็คือ x เข้าใกล้หนึ่งและ x อยู่ในโดเมนฟังก์ชันด้วยเพราะว่าโดเมนฟังก์ชันคือเซตจำนวนจริงก็แปลว่า x อยู่ในช่วง หนึ่ง ถอยหลังนิดนึง หนึ่ง เดินหน้านิดนึงไม่เอา หนึ่ง มองเป็นอสมการละย้าย หนึ่ง มาลบ สอง เป็นเลขบวกคูณตลอดอสมการไม่เปลี่ยนจัดรูปกันนิดนึงแยกลบสองออกมาเป็นลบหนึ่งกับลบหนึ่งแล้วก็มอง สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งคือ fx fx ลบได้หนึ่งอยู่ระหว่างลบ epsilon กับ epsilon ก็แปลว่า absolute fx ลบหนึ่งน้อยกว่า epsilon นะก็แปลว่าทุกจำนวนจริงบวก epsilon มากกว่าศูนย์มีเดลต้ามากกว่าศูนย์ที่ทำให้ถ้า x เข้าใกล้หนึ่งและ x อยู่ในโดเมนฟังก์ชันแล้ว absolute fx ลบ l น้อยกว่า epsilon ในที่นี้ก็แปลว่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เข้าใกล้ หนึ่ง เมื่อ x เข้าใกล้ หนึ่ง ตัวอย่างที่ สอง ตัวอย่างเมื่อกี้นี้สัมประสิทธิ์ของ x เป็นบวก ตอนนี้ตัวอย่างสัมประสิทธิ์ของ x เป็นลบนะ อันนี้ก็พูดเทคนิคการเลือกเดลต้าให้เห็นนิดหนึ่งกำหนดฟังก์ชันและ f(x สิบเอ็ด ลบ สี่ เอ็กซ์ ทุกจำนวนจริงบวก epsilon มากกว่า ศูนย์ เลือกเดลต้าเท่ากับ epsilon ส่วนสี่ ก็จำไว้เลยนะ เลือก epsilon ส่วน absolute สัมประสิทธิ์ของ x epsilon ส่วนสี่ ก็ได้ว่ามากกว่า ศูนย์ละ เมื่อ x เข้าใกล้ สองนะและอยู่ในโดเมนก็นี่ x เข้าใกล้ สอง และ x อยู่ในโดเมน โดยที่ x ไม่จำเป็นต้องเป็นเลข สอง แทนค่าเดลต้าเป็น epsilon ส่วนสี่ละ x อยู่ในเซตนี้นะก็แปลว่าอยู่ระหว่าง สอง ลบ epsilon ส่วนสี่ กับ สอง บวก epsilon ส่วนสี่ ย้าย สอง มาลบที่นี่นะสอง สี่ เป็นเลขบวกคูณตลอดอะสมไม่การไม่เปลี่ยนนะจัดรูปกันนิดนึง แปด ลบ สี่ เอ็กซ์ เขียนเป็นตัวนี้ก่อนนะมองที่สูตร f(x นะที่เหลือก็ปัดมาเป็นลบสาม ลบกันอยู่ระหว่างลบ epsilon กับบวก epsilon ก็แปลว่า absolute f(x ลบสามน้อย epsilon ก็แปลว่าทุกจำนวนจริงบวก epsilon มากกว่า ศูนย์ มีเดลต้ามากกว่า ศูนย์ ที่ทำให้เมื่อ x เข้าใกล้ สอง และ x อยู่ในโดเมน f แล้ว absolute f(x ลบสามน้อยกว่า epsilon นะอันนี้ก็ตรงกับคำว่าลิมิตของ f(x เข้าใกล้ สาม เมื่อ x เข้าใกล้ สองนะพอเรียนสูงขึ้นนะครูก็อาจจะพูดสั้นๆว่าลิมิตของ f(x เท่ากับ สาม เมื่อ x เข้าใกล้ สองนะก็ถูกทั้งนั้นแหละขอให้เข้าใจความหมายลิมิตนะของฟังก์ชันนะอันนี้หน้าสุดท้ายแล้วนะมาดูให้ชัดเจนกันนะการเขียนในกรอบนี้นะลิมิตของ f(x เท่ากับ L เมื่อ x เข้าใกล้ a หมายถึง f(x มีค่าเข้าใกล้ L เมื่อ x เข้าใกล้ a นะพูดอย่างนั้นนะเป็นภาษาบรรยายทั่วๆไปเนี่ยบางทีไม่รัดกุมก็ต้องพูดให้ชัด แล้วก็ไปดูกันแล้วกันนะว่าตำราที่เราเรียนหรือว่าตำราที่ครูเขาสอนเขาพูดถึงขั้นนี้ไหม A ต้องเป็นจุดลิมิตหรือจุดเกาะกลุ่มนะหรือ accumulation point ของโดเมน f A นะอยู่ในโดเมน f หรือไม่อยู่ก็ได้ อธิบายให้ละเอียดขนาดนี้ L ตัวนี้อาจจะมี x ในโดเมน f ที่ทำให้ f(x เท่ากับ L หรือไม่ก็ได้ ก็พูดง่ายๆ L ตัวนี้จะอยู่ในพิสัยของฟังก์ชัน f หรือไม่ก็ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นลิมิตนะอันนี้ก็เป็นบทนิยามที่นะมีตำราหลายเล่มนะจะไม่พูดว่าทุกเล่มนะมีตำราหลายเล่มใช้กันก็คือ A เป็นจำนวนจริง L เป็นจำนวนจริง A เป็นจุดลิมิตของโดเมนฟังก์ชัน f เนี่ยลิมิต f(x) เท่ากับ L หมายถึงทุกจำนวนจริงบวก epsilon มากกว่า ศูนย์ จะมีเดลต้าจะมีจำนวนจริงเดลต้ามากกว่า ศูนย์ ที่ทำให้ x อยู่ในช่วงเปิด a บวกลบเดลต้าไม่รวมจุด a และ intersect โดเมน f x เข้าใกล้ a นะ x มันต้องอยู่ในโดเมน f ด้วย absolute fx ลบ l น้อยกว่า epsilon นะแล้วก็บทนิยามสีเหลืองเนี่ยนะลองไปดูนะว่าตำราระดับมัธยมศึกษานะเขาจะพูดละเอียดขนาดนี้ไหมนะนะเขาไม่พูดละเอียดขนาดนี้แต่เขายังพูดลิมิตได้นะบางไปสักพักหนึ่งก็อาจจะมีปัญหานะก็ให้นึกว่า x เข้าใกล้ a a ต้องเป็นจุดลิมิต accumulation point limit point หรือจุดเกาะกลุ่มของ S บริเวณเล็กๆรอบ A ไม่รวมจุด A intersect S ต้องมีสมาชิกเอาแล้วนะคลิปนี้คงจะทำให้ทุกคนมั่นใจในบทนิยามของลิมิตเวลามีปัญหาคลุมเครือว่าลิมิตหาค่าได้หรือหาค่าไม่ได้ให้ย้อนกลับมาพิสูจน์โดยใช้บทนิยามของลิมิตเอาขอจบแค่นี้สวัสดีครับ